ลูกแก้ว ลูกแก้วหยุด ยัง เดี๋ยวนะ ทุกวัน เป็นยังไงแม่บอกแล้วว่าอย่าตามมันไป คนอื่นเขาอยู่นี่กันหมดเลย ลูกแก้วหยุด ลูกแก้ว หยุดเลย หยุด เป็นอะไร ฮะ เดี๋ยวนะ ทุกวันสินะ ไปคนเดียวไม่รู้ไปไหน วิ่ง กวักเงินก็ตามเข้าไปนึกว่าเขาไปสนุกมั้งขากลับโดนไล่กลับมา เป็นอย่างนี้ทุกวัน ถ้าวิ่งคนเดียวเรื่องของเขาเหอะ เหนื่อยเลย แต่ไปไล่คนอื่นนี่เดี๋ยวคนอื่นเขาท้องอยู่มันก็ท้อง เนี่ยอารมณ์ได้จริงๆนู่น ไม่รู้ไปหาใครเป็นทุกวันทุกคน สนุกมากไม่รู้เขาเป็นอะไร ไม่รู้พันธุ์เขาหรือว่าเขา อะไร โอ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่รู้เหนื่อยนี่เพื่อนอยู่นี่เห็นไหม ทุกคนอยู่นี่ครบ กินหญ้ากัน เล็มหญ้ากันจบแก๊บกบแก๊บ นี่อยากไปกับเขาด้วย ขวัญถุง เมื่อกี้กวักเงินเห็นแก้วไปตามแก้วไปไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเขาขากลับโดนไล่กลับมา เนี่ยกวักเงิน นี่เมื่อกี้ไปกับเขา สุดท้ายโดนไล่กลับมา ส่วนไอ้พวกนี้เล็มหญ้า ลูกแก้วอะต้องล่ามเพราะถ้าเกิดไม่ล่ามอะ ไล่คนอื่น คนอื่นอยู่ไม่สุข นู่นไปยืนแท้ๆอยู่นู่น นู่นไปนาขอบบ่อ เตรียมไล่คนอื่น แล้วกลับมาค่อยล่าม โอเคเท่านี้ก่อนทุกคนจะเห็นแต่วีรกรรมลูกแก้วแหละเพราะว่าอะไรตื่นเช้ามาเขาเป็นทุกวัน ไม่รู้เขาเป็นอะไร เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะเดี๋ยวแม่ลุงไปจัดการล่ามลูกแก้วไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนกินจงกินหญ้าไม่ได้เลยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย